สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับบุ๋มในช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะ วันนี้บุ๋มก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้กันนะคะ ก็ไปเริ่มวิธีสร้างกันเลย โอเคนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ ให้ระวางบล็อกคอร์สนะคะห้าบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เลี้ยวมาด้านนี้อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บล็อกนะคะ อ่าแล้วก็อุ้ยห้า <laughs> แล้วก็มานี้อีก หนึ่ง สองใช่ไหม สาม สี่ ห้า นี่ก็จะลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนกันนะคะ แล้วก็วางปิดแบบนี้เลย เชื่อมกัน นี่ โอเค ก็จะได้พื้นที่ขนาดประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชั้นแรกของบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยววางบล็อกคอร์สตรงนี้ แล้วก็ตามด้วยบันได แบบนี้นะคะ เป็นทางขึ้นนั่นเอง ตรงนี้ก็วางสูงขึ้นมาสี่บล็อกนะคะ หนึ่งแล้ว สอง ไม่ใช่สี่ ห้าบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็เว้นไว้ เว้นไว้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ วางตามบุ๋มเลยนะคะ เฮ้ย ใช่ไหม ตรงนี้เกินนี่ว่าแหละ ก็ตรงนี้ ตรงนี้วางปิดไปหมดก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทุบออกทีหลังโอเค ก็จะลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราทำเชื่อมกันก่อนโอเค ก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปวางบล็อก เค นะคะ ตรงนี้ วางให้สูงกว่าบล็อกคอร์ส แล้วก็วางเหลือออกมาด้านหน้า แบบนี้นะคะ ก็วางยาว เอ้ย ก็วางแบบนี้ วางมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงตรงนี้ก็วางขึ้น นี่ มาด้านนี้ด้วย ยังไม่หมดนะคะ นี่ ตรงนี้ก็วางแบบนี้ โอเค ก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ บุ๋มลืม ต้องวางตรงนี้ด้วย วางเอ่อตรงนี้ เชื่อมกันกับตรงนี้ นี่ แบบนี้นะคะ ต่อไปก็วางบล็อกเคสีนี้ รอบๆเลย เฮ้ย นี่ เสร็จแล้ว ต่อไปก็วางพื้นนะคะ เอาอะไรวางก็ได้ บุ๋มชอบไม้ บุ๋มก็จะวางเป็นไม้ หรือบางคนอาจจะชอบแบบ เอ่อ อะไร หินแอนดิไซต์ ก็วางหินแอนดิไซต์ไปนะคะ แต่บุ๋มว่าไม้มันสวยดีอะโอเคนะคะ ต่อไปก็วางกระจกเลยนะคะ กระจกแผ่นสีฟ้าเนี่ย สีน้ำเงิน เออ เหมือนกันนั่นแหละเนาะ ก็วางนี่เลย นี่ โอเค โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว ผมว่าตรงนี้มันไม่ได้วางนะ เออ แบบนี้ ผมว่าละ เมื่อกี้วางผิดขอโทษด้วยนะคะ ต่อไปก็มาทำชั้นสองกันเลย อ่า ขั้นแรกเราทำเป็นบันไดก่อนเนาะ ทำแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็วางไปอีกหนึ่งบล็อก แล้วก็ขึ้น ขึ้นเลย เอิ่ม เดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็นพื้นใช่ไหม เดี๋ยววางก่อน <laughs> วางไว้ก่อน ตรงนี้ทุบออก ก็วางบันได นี่ ได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปแล้วก็วางไม้ ด้านบนเลยนะคะ ถึงตรงไหนนะ ถึงตรงนี้ วางให้เต็มก่อนนะคะ แล้วตรงนั้นจะเป็นระเบียงนะคะ ก็วางเป็นบล็อกเคไปก็ถูกแล้ว ตรงนี้วางบล็อกเค โอเค เดี๋ยวนะ ตรงนี้ลืมวางบล็อกเค ต่อไปนะคะ บล็อกคอร์สนะคะ วางตามบุมเลยนะ ก็วางขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บล็อกนะคะ ก็เรียงมาด้านนี้ นี่ ตรงนี้แค่สามบล็อกพอนะคะ แล้วก็ขึ้นให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงไหนอีก ตรงนี้นะคะ กับตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้สิ ผมว่าแหละมันเป็นแปลกๆ เอ๊ะ ทำไมวางไม่ตรงกัน ตรงนี้ เออ ช่างมันเถอะ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่ เฮ้ย ว่าอยู่ เดี๋ยวสิ ก็มาด้านนี้ นี่ก็จะลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ไปแล้วก็ วางบล็อกเค บล็อกเค เดี๋ยวนะ วางตรงนี้ขึ้นมาก่อน โอเค เดี๋ยวเราปิดตรงนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยวางบล็อกเคทับอีกรอบมัน <laughs> นั่นแหละค่ะ วางไปก่อน เฮ้ย นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปบล็อกเค วางตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ หุย วางตรงนี้นะคะ ก็วางยาว หุย แล้วก็วางตรงนี้ นี่ ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไป ต่อไป วางตรงนี้ แล้วก็ทำคล้ายๆกันกับด้านหน้าค่ะ นี่ ปุ๊บปุ๊บ นี่ถึงตรงนี้เลย แต่ว่า เออ ลืมไปตรงนี้ต้องวางมาแบบนี้ ว่าแล้วลืมอะไร ข้างล่างด้วย นี่ ว่าแล้วทำไมมันเป็นแคบๆ นี่ แบบนี้นะคะ ไปเราก็จะมาวางกระจกกัน เดี๋ยวนะ ด้านในนี่น่าจะเสร็จแล้วนะ เฮ้ย ลืมตรงนี้ <laughs> ว่าแล้วลืมอะไรเนี่ย <laughs> ความจำสั้น ตรงนี้ ตรงนี้ก็วางให้เต็มไปเลยนะคะ วิทำไมตรงนี้มันเกิดมาเนี่ย เฮ้ยมันเกินอีกแล้ว นี่ ตรงนั้น โอเค หลังคาเราก็เสร็จแล้ว ต่อไปตรงนี้ เราจะวางเป็น เอ่อ <laughs> อะไรนะ ทำไมลืมเนี่ย เออ ตรงนี้วางลงมาถูกแล้ว แล้วก็ตรงนี้ ไว้ใส่ประตูนั่นเอง ต่อไปก็วางเป็นกระจก กระจกแผ่นสีฟ้าก่อนนะคะ วางแบบนี้ โอเค ต่อไปเป็นด้านนี้ ด้านนี้เดี๋ยววางบล็อกคอร์ใหม่ก่อน แล้วก็วางกระจก อุ้ย นี่ ด้านนี้ก็วางกระจกไปเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางบล็อกคอร์ก่อน เฮ้ย ลืม นี่ ค่อยวางกระจก มันขาดอะไรไปเลยด้านหลัง โอ้ นี่วางแบบนี้ด้วย มิน่าล่ะ โอเค เชดจะเสร็จแล้ว แป๊บนึงนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นด้านนี้ เดี๋ยววางขึ้นมาแบบนี้ก่อน นี่ ตรงนี้เหมือนจะทำเกินนะคะ เออ เดี๋ยววางโอเคก่อน ตรงนี้ทุบนะคะ ทุบออกแบบนี้ จากนั้นเอาโกสโตน นี่ไง วางแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยกระจกสีขาวแบบนี้ นี่ แล้วก็ตรงนี้ เอ่อ วางเป็น เออ กระจกไอ้นี่ ผมว่าแล้ว นี่ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะ ตรงด้านนั้นเรายังไม่จบนะคะ ก็วางบันได แบบนี้นะคะ โอเค ก็เกือบจะเสร็จอีกแล้ว <laughs> ยังเหลือไอ้นี่บล็อกเอ่อ หินแอนติไซต์ ที่ตรงไหนตรงนี้ ก็วางตามเงาด้านบนเลยนะคะ ตรงกับบล็อกด้านบน เดี๋ยววางประตู เดี๋ยวนะ ทำไมชอบลืม เฮ้ย นี่ก็วางบันไดกับหัวด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมลืมเยอะอย่างนี้เนี่ย ตรงนี้ผมลืมวางไอ้นี่ ขุดตรงนี้นะคะ อุ้ย ตรงนี้เกิน อุ้ย ถูกแล้ว แล้วก็นับอีกหนึ่ง สอง สาม อันที่สี่นะคะ ขุดเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ กับตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็ใส่ประตูเซตค่ะ หุย เสร็จได้ไงล่ะเนี่ย หุย ยังไม่เสร็จ <laughs> บางคนบอก เฮ้ย คลิปมึงจะยาวไปไหนเนี่ย <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ คือ เพิ่งคิดออกเมื่อกี้นี้สอนสร้างแบบสดๆเลยนะเนี่ย เออ ก็นี่ วางกระจกแผ่นนะคะ เป็นรั้วด้วย บางคนบอก เฮ้ย แล้วบ้านหลังข้างๆล่ะ คิดสดได้ไง ทำมาแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ทำมาแล้วค่ะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะ เห็นไหม หลังนั้นกับหลังนี้มันไม่เหมือนกัน <laughs> เออ ผมก็ปรับแต่งให้มัน เอ่อ ดูดีขึ้นนิดนึง เอ่อ ก็นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับบ้าน เอ่อ หลังนี้นะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ เดี๋ยวนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดแชร์กันด้วยก็ดีนะคะ สำหรับวันนี้บุ๋มไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ